สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะคะ
ครับ
แล้วก็ชาว Facebook เพื่อนๆทุกคนเลย
ทุกคนที่รอคอยคลิปนี้เราอยู่
ค่ะลุงนะคะ
โนโน่ครับผม
ใช่ค่ะเราสองคนนะคะก็กลับกันมาตามเสียงเรียกร้องจากพี่น้องชาวไทยนั่นเองนะคะ ที่บอกว่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่สักทีหนึ่งวันนี้เราก็จัดแล้วด้วย
ก็กับ ตัดยิ่งใหญ่ด้วยเป็นเทรนด์ด้วยช่วงนี้
ใช่ต้องขอบอกว่าจริง ๆนะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจัดขึ้นมาคืออย่าหาว่าเราล้อเล่นอะไร แต่เราอยากจะส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะคะ
อ่าเวลาสักครู่
อ่าตอนนี้คือน้ำท่วมอยู่
ช่วงหนักเลยละ
ทำยังไงดีน้ำท่วมเห็นบอกว่า เออจะเข้าบางเขนแล้ววันนี้ หืม
หืม
ทำยังไงดีอ่ะ
เราก็ต้องลอยไปกับเขาที่แหละ
ใช่แล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะแล้วก็ลุงกับนุ่งสองคนนะคะ
ใช่
คือวันนี้ก็เตรียมกระแป๋งมาแล้วค่ะหนูเอาไว้วิดน้ำบ้านหนูเนี่ยบ้านหนูเขาบอกว่าจะเข้าคืนนี้นะคะ
เตรียมแล้ว
แล้วก็พี่นุ่งอันนี้กระเป๋าอะไรคะ
ก็เรียกว่านี่นี่ถุง
ถุงอะไรคะ
ผมได้รับความช่วยเหลือแล้ว
คนไทยมีน้ำใจไม่ทิ้งกันนะคะในนี้มีอะไรบ้างคะพี่
ไม่ทิ้งกันนะครับ ตอนแรกมันจะมีเยอะกว่านี้นะตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่บนน้ำมานานหลายวันเหลือมาม่าแค่หนึ่งห่อเท่านั้น
อ๋อ มามา อ๋อพี่เตรียมไว้ไว้ควิกไว้ด้วยรู้ป่ะทำไมต้องควิก ควิกควิกเงี้ย หนูดูหนู นี่เลยวันนี้
เออ
ไหนไหนๆก็เตรียมแล้ว
โอ้โหเสื้อผ้าด้วย
พอดีว่าที่บริษัทของเรานะคะ ด้วยความน่ารักของผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกไว้ว่าถ้าบ้านใครน้ำท่วมให้รีบมาเลยที่นี่
ใช่ มาอยู่ได้ไม่คิดค่าน้ำค่าไฟเลย
มานอนกันที่นี่เลยถามว่าเป็นห่วงไหม อืมนะนี่แหละค่ะเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะ ลุงเองก็เตรียมมาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยหลังจากที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เอาละค่ะหลังจากนี้นะคะเรียกได้ว่า
ก็ออกจากบ้านอย่าลืมพกนะครับสิ่งสำคัญ
พกอะไรคะ แปรงสีฟันด้วยนะคะ และที่สำคัญอะไรอีกคะ ไม่มีแล้ว <laughs> เอาละค่ะ และหลังจากนี้ไปไปไป
เป็นบทเพลง
ที่มีความหมาย ขอมอบให้แด่
ชาวไทย
คน จูบุจูบุ
หากวันนี้ เราล้มลง ยังคงลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัว ไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกล เกินจริง ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมายไม่ไกลเกินจริง